ชมพู่ มะเหมี่ยว มาจ้ะ วันนี้เจ๊มีอั่งเปาให้ด้วยนะ
อุ้ย มีอั่งเปาด้วย
จ้ะ คนละซองนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ซองหนามาก ฉันว่านะ เงินในนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่เลย
งั้นแกะดูเลย
อะไรเนี่ย ครีมซองเคลียร์โนต
เอ้า ของฉันก็เหมือนกัน ได้สูตรไฮยาสามซอง
ตรุษจีนทั้งทีแทนที่จะให้เงิน
ได้อะไรก็เอาเถอะมะเหมี่ยว อันนี้ก็ใช้ดี พี่ใช้อยู่
เจ๊ยังไงก็คือเจ๊งก
เอ้า มะเหมี่ยว
เอ้า หมดอีกแล้ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
เดี๋ยวหนูไปเอาเคลียร์โนตมาเติมไว้เยอะๆเลยนะ มันขายดี
เที่ยงแล้วค่ะ หนูจะไปกินข้าว
เจ๊คะ หนูเอามาเติมให้แล้วค่ะ
เติมให้เยอะๆเลยนะจ๊ะชมพู่ สองตัวเนี้ยขายดีมากเลย
ค่ะ มันใช้ดีมากเลยนะคะเจ๊ ใช้แล้วหน้าใสไม่เป็นสิวด้วย มะเหมี่ยวมันเป็นสิวเต็มหน้าเลย หนูบอกให้เอาไปใช้มันก็ไม่เชื่อ
ช่างเขาเถอะ
เจ๊กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ ปีเนี้ยเจ๊มีอั่งเปาพิเศษให้กับพนักงานดีเด่นด้วยนะ และคนที่ได้ก็คือชมพู่จ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ โห ขอบคุณค่ะเจ๊
ยังไม่หมดนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยจ้ะ เซรั่มเคลียร์โนต เจ๊ให้เอาไปใช้เลยทั้งหมดสี่กล่อง เป็นรางวัลของคนขยันนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ ประหยัดไปอีกตั้งหลายเดือนเลย
เจ๊ เอายากกสีบ่มให้แหน่ เอาสีเก่าเด้อ ที่เคยใส่แหละ
ได้เลยจ้ะคุณพี่พร เอาไลโอเนาะ ชมพู่ ชมพู่
ค่ะเจ๊
ชมพู่
แม่
ชมพู่ หายไปอยู่ไสมา แม่ตามหาตั้งว่าเด้อ หนูไปอยู่ไสมาลูก
ชมพู่ เอาเงินมา จะไปกินเหล้า
หนูไม่มีแล้วพี่
เฮ้ย เอาเงินมา
หนี ยังไม่ให้ลูกกู ออกไป
มึงยุ่งอะไรด้วยวะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ ทำอะไรแม่หนูนะ ทนคนแบบพี่ไม่ไหวแล้ว
หยุดนะ กว่าจะจับตัวได้ ขโมยของไปหลายที่เลยนะ ไป เข้าห้องขัง
แม่ หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว หนูน่าสิเชื่อฟังแม่ หนูบ่น่าเฮ็ดจั่งซี้เลย ตอนนี้หนูฮู้แล้วว่าบ่มีไผหวังดีกับหนูส่ำแม่
บ่เป็นหยัง กลับไปอยู่เฮือนเฮา ก็เป็นลูกแม่คือเก่าเนาะ ก็ไปเรียนต่อให้มันจบเนาะลูกเนาะ
จ้าแม่ หนูฮักแม่เด้อ
ที่รัก เดี๋ยวจะพาแม่ไปต่างจังหวัดสัก 2-3 วันนะ
เอา แล้วเราก็ต้องได้อยู่คนเดียวนะสิ
ไม่เป็นไรหรอก 2-3 วันเอง เดี๋ยวก็กลับมา ภรรยาตาฮักปานนี้บ่ห่างดอก
ไม่ต้องมาปากหวานเลย
ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆ นะ
ที่รักก็ขับรถดีๆ นะ เป็นห่วง
บาย
ฮัลโหลเธอ สามีฉันไม่อยู่2-3 วัน เราไปออกล่ากันไหม เออ มันจับไม่ได้หรอก มันไปต่างจังหวัด แค่เย็นนี้เจอกันนะ แต่งตัวแซ่บๆเลยนะ โอ้ยสุดยอดไปเลยแก
เป็นยังไงบ้างอะแก
โอ้ยแกผู้ชายคนนั้นสุดยอดมากเลย
แซ่บมากไหมแก
เผ็ดแซ่บมากแก แต่ว่าแอบเค็มนิดนึงนะ
อุ๊ยแกก็ว่าไป
ว่าเหมียวนอนยังนะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย อยู่ไหนนะ
เธอก็นะอู้
แล้วสามีเธอมันจะกลับวันไหนเนี่ย
อีก2-3 วันนู้นแหละมั้ง มันพาแม่มันไปธุระต่างจังหวัด
แกไม่ได้รักมันแล้วแกจะแต่งงานกับมันทำไม
ก็มันรวยไง ไม่เห็นเหรอ ชีวิตฉันออกจะสุขสบาย เธอรู้ไหมตอนนี้น่ะ รอแค่มันเซ็นยกสมบัติทั้งหมดให้ฉัน
ถึงตอนนั้นแกอย่าลืมฉันนะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่ลืมหรอก รอฉันฮุบสมบัติมันได้ เราไปเที่ยวผู้ชายกัน
โอ๊ย ทำไมมะเหมียวทำแบบนี้ โอ๊ย โอ๊ย ปวดหัว โอ๊ย แม่ ไปเรียนก่อนนะครับ
จ้า ลูกชายสุดฮอตของแม่
อ้าว ลืมเลยครับ น้ำหอมที่ผมสั่งมายังครับ
นี่จ้า เอ้า มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูก
ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว
มาแล้วเหรอ นึกว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียนอีกแล้ว
ใกล้สอบแล้วผมก็มาสิครับ
อ่ะ งานเธอเราทำให้เสร็จแล้ว หัดทำเองซะมั่ง ไม่ใช่ใช้แต่เรา
ขอบคุณครับ เราซื้อน้ำหอมมาใหม่นะ
ฉีดน้ำหอมแล้วอย่ามาใกล้เรานะ เราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอม มันฉุน
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นหัน ตัวนี้ไม่ฉุนนะ
นี่เธอรู้ไหมมิทีน เทอมนี้อาจารย์ออกข้อสอบยากมากเลยนะ เธออะอย่ามัวแต่จีบสาว หัดมาตั้งใจเรียนซะมั่ง
ก็คนมันหล่อครับ ยิ่งฉีดน้ำหอมวินเซนต์ สาวยิ่งจิตตึม
หนึ่งในนั้นไม่ใช่เราแน่นอน
โอ้ หอมมากเลย ทำถึงมาก เธอลองไหม หอมติดทนนานเลยนะ
เราไม่ชอบฉีดน้ำหอม เชิญเธอไปฉีดให้สาวๆของเธอดมเถอะ
กว่าเราจะสั่งมาได้นะเนี่ย เขาจะเติมของอีกทีวันที่ 28 นะ ที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
ไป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 ได้แล้ว เดี๋ยวก็เข้าเรียนไม่ทัน
อันนี้ไม่เข้าเรียนแล้ว หอมขนาดนี้ไปเช็คเรตติ้งกับผู้สาวดีกว่า
ไม่ได้นะ
เออ
ถ้าเธอไม่เข้าเรียนนะ เราจะตัดเพื่อนกับเธอเลย
จริยา หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ จริยา
โอ้ย ครูเกษลิน
จริยา กลับเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย ตายแล้วครูเกษลิน หลบก่อน หลบก่อน
เอ๊ะ ไปไหนแล้วนี่ ยายจริยา โรงเรียนก็ไม่เคยเข้า ต้องไปพบผู้ปกครองเธอซะแล้ว สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของจริยาไหมคะ
อ่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
คุณแม่รู้ไหมคะว่าจริยาไม่เข้าโรงเรียนสักวันเลยค่ะ เทอมนี้เข้าแค่2 วันเองนะคะ
สิบ่เข้าได้จังไดข่อยไปส่งอยู่ทุกมื้อ
คุณแม่ไปส่งน้องแต่ว่าน้องไม่เข้าโรงเรียน เห็นไหมครูขี่รถตามหาจนยางรถรั่ว
มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปไส
น้องมีแฟนหรือเปล่าคะคุณแม่
อย่ามาว่าแบบนี้เด้อคุณครูลูกข่อยบ่เคยมีแฟนจักเที่ยว่าแบบนี้ลูกข่อยเสียหายเด้นี่
ฝากคุณแม่ดูน้องด้วยนะคะ น้องจะไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้วนะคะ นี่ครูมาเตือนได้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวครูยางรถหัวบ่นั่นเอามาไว้ให้ข่อยอ้อยไฟซะ
อ่ะ
ชมพู่มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปไส เอ้ามาเหมียวหนูบ่เข้าโรงเรียนบ่
เอาแม่ สวัสดีค่ะ เข้าอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูแวะมาซื้อครีมก่อน
ชมพู่มันไปไสคุณครูคือว่ามันบ่เข้าเรียนจักเทื่อ
เออหนูบ่รู้ค่ะ
คันหวังดีกับมันก็บอกแม่มาเพราะว่ามันจะบ่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้ว
เอิม
พี่รักหนูนะชมพู่
หนูก็รักพี่เหมือนกัน
ชีวิตพี่ขาดหนูไม่ได้นะ รู้ไหม
พี่ก็ว่าไป
ชมพู่
แม่
แม่ แม่ ทำไมตังค์หนูเหลือแค่นี้อะเหลือแค่10 บาทนะแม่
ไหน
เงินหนูเก็บไว้ตั้งเยอะแม่มันหายหมดเลย
มิทีน มิทีน
อะไรวะจะนอน
เธอขโมยเงินลูกอีกแล้วเหรอ ฮะ แกนี่มันเป็นพ่อคนได้ยังไง ขโมยได้แม้กระทั่งเงินลูก กี่ครั้งแล้ว ฮะ
ขอเงินก็ไม่ให้ก็ขโมยเอาเลย
เพื่อไปซื้อเหล้าเนี่ยนะ เธอคิดได้ยังไง เธอยังมีความเป็นพ่ออยู่ไหม
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
ก็เป็นแบบนี้ไงไม่อยากอยู่บ้านน่ะ
นั่นเธอจะไปไหน มิทีน
มีอะไรก็ไว้คุยกันทีหลัง อย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าลูกแบบนี้
คนอย่างมันไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว แม้กระทั่งความเป็นพ่อมันยังไม่มีเลย หนูจะไปหย่ากับมัน
ผู้หญิงที่ดีเขาต้องมีผัวเดียวแต่งงานครั้งเดียว แกจะเลิกให้มันเป็นขี้ปากชาวบ้านทำไม
ทำไมต้องสนใจชาวบ้านด้วยล่ะ นี่มันชีวิตหนูนะแม่
สิ่งสำคัญของคนเป็นแม่ คือต้องรักษาครอบครัวไว้ ต่อให้เจอเรื่องหนักแค่ไหน แกก็ต้องรับได้ เพื่อความสุขของลูก
แล้วความสุขของหนูล่ะแม่
ตื่นก็บ่นนอนก็บ่นแบบนี้ใครก็อยากอยู่บ้านวะเฮ้ยอารมณ์เสียว่ะ เบียร์ก็เบียร์เมียก็ขี้บ่นเอ้ยโทษโทษโทษครับเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำพริกค่ะ พอดีว่าฉันเผลอกดสั่งกาแฟมา2 แก้ว สนใจไปทานด้วยกันไหมคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ คือชื่อพี่พรนะคะ เป็นญาติของชมพู่ค่ะ
อ๋อค่ะ แต่วันนี้ชมพู่ไม่ได้มาทำงานนะคะ น้องไม่สบายอะค่ะ
ชมพู่ให้มาทำงานแทนค่ะ
มาทำงานแทนคือยังไงคะ
ชมพู่กลัวโดนหักเงินกลัวเสียรายได้ค่ะ
จะไหวเหรอคะ เพราะว่าปกติที่นี่มีแต่น้องๆพนักงานนะคะ งานก็หนักอยู่นะคะ
ไหวค่ะ
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะโอ้พี่พรอย่ายกนะคะมันหนัก
ไหวค่ะ ไหวไหว
พี่คะ ลิฟต์อยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ ลิฟต์
ทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ หน้าน้องเหมาะกับสีนี้นะคะ น่าจะได้ดูสว่างดูหวานเนาะ
จริงเหรอคะ
เจ๊กลับก่อนนะคะ
หนูให้พิเศษอีก 200 นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พร แบบจัดร้านแล้วก็ปัดฝุ่นให้หนูแบบดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
แป้งอยู่ตรงนี้หายไปไหนเนี่ย เอ้า หาอะไรก็ไม่เจอ
อ๋อ ตรงนั้นพี่พรแกจัดใหม่เมื่อวานอะ
จะจัดใหม่ทำไม มันอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ถ้ามันดีแล้วเขาจะจัดใหม่เหรอชมพู่ ดูซิมันเป็นระเบียบขึ้นน่ะ
พอลูกค้ามาถามก็หาไม่เจอ ขนาดหนูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เอ้า หมดอีกแล้วเนี่ย จะซื้ออะไรกันนักกันหนา เพิ่งเติมไปเมื่อกี้เอง พี่นิวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ชมพู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพี่นิว อย่าบอกนะจะทำโอ เหนื่อย จะกลับบ้าน
พอดีว่าช่วงเนี้ยของขายไม่ดีอ่ะ พี่ก็เลยว่าจะยังไม่จ้างพนักงาน พรุ่งนี้หนูยังไม่ต้องมานะ ถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่พี่จะทักบอก
ฮะ เอ้า ป้าพรมาทำอะไรอยู่นี่
พี่พร ไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเติมของ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ